การศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น โครงการก่อสร้างทางแนวใหม่ สายทางเลี่ยงเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดในกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง มีชื่อเสียงทั้งในด้านเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ อารยธรรม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีทางหลวงสำคัญคือ ทางหลวงหมายเลข 11 ทางหลวงหมายเลข 102 ทางหลวงหมายเลข 1045 และทางหลวงหมายเลข 117 รองรับการคมนาคมขนส่งภายในพื้นที่ และเป็นเส้นทางเชื่อมโยงไปยังจุดผ่านแดนถาวรภูดู่ ติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งปัจจุบันทางหลวงดังกล่าวมีปริมาณจราจรสูง มีรถบรรทุกสินค้าวิ่งผ่านจำนวนมาก ประกอบกับไม่มีถนนเลี่ยงเมืองอุตรดิตถ์ ส่งผลให้เกิดปัญหาความล่าช้าในการเดินทาง การจราจรติดขัด เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดในการพัฒนาทางเลี่ยงเมืองอุตรดิตถ์ และได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัททีมคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ให้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น รวมถึงการดำเนินงานการมีส่วนร่วมของประชาชนสำหรับโครงการทางหลวงแนวใหม่ สายทางเลี่ยงเมืองอุตรดิตถ์เพื่อคัดเลือกและศึกษาแนวเส้นทางให้มีความเหมาะสม และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่มากที่สุด โดยมีพื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอ 16 ตำบล ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ประกอบด้วย ตำบลวังกะพี ตำบลหาดกรวด ตำบลป่าเส้า ตำบลคุ้งตะเภา ตำบลงิ้วงาม ตำบลน้ำริด ตำบลท่าเสา ตำบลผาจุก ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง ตำบลไผ่ล้อม ตำบลชัยชุมพล ตำบลฝ้ายหลวง ตำบลศรีพนมมาศ ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสงขัน และตำบลวังแดง อำเภอตรอน ในการศึกษาแนวเส้นทางโครงการได้แบ่งพื้นที่ศึกษาตามลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดิน สภาพกายภาพ ภูมิประเทศ และข้อจำกัดทางด้านสิ่งแวดล้อม โดยแบ่งออกเป็น 4 พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ และพื้นที่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ในการกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโครงการ ได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เชื่อมโยงทางเลี่ยงเมืองให้มีลักษณะเป็นวงแหวน 2. ต้องมีความเชื่อมโยงกับโครงข่ายทางหลวงที่เป็นโครงข่ายสำคัญ 3. อยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชน 4. สภาพทางกายภาพของพื้นที่ควรเป็นที่ราบ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง 5. หลีกเลี่ยงพื้นที่อ่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้งพิจารณาให้มีผลกระทบต่อการโยกย้ายเวียนคืนที่น้อยที่สุด จากหลักเกณฑ์ดังกล่าวทำให้พิจารณากำหนดทางเลือกจุดเริ่มต้นจำนวน 4 จุด และจุดสิ้นสุดโครงการจำนวน 3 จุด และสามารถคัดเลือกจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดโครงการที่เหมาะสมได้ดังนี้ จุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม. 309+040 ตั้งอยู่ในตำบลหาดกรวด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ และจุดสิ้นสุดโครงการ บนทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม. 330+900 ตั้งอยู่ในตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สำหรับการกำหนดเส้นทางเลือกโครงการ ได้พิจารณาโดยคำนึงถึงหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายทางหลวงสายสำคัญ ตลอดจนสามารถเชื่อมโยงกับระบบการขนส่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. รองรับการเดินทางที่ไม่ต้องการผ่านตัวเมือง ให้มาใช้เส้นทางโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 3. หลีกเลี่ยงการเกิดผลกระทบต่อพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพื้นที่อ่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม 4. เป็นไปตามหลักวิศวกรรม สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ และรองรับการพัฒนาเมืองในอนาคต จากหลักเกณฑ์ดังกล่าวทำให้สามารถกำหนดเส้นทางเลือกในแต่ละด้านได้ดังนี้ ด้านตะวันออกเฉียงใต้จำนวน 3 แนว ได้แก่ SE1 SE2 และ SE3 ด้านตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 6 แนว ได้แก่ NE1 NE2 NE3 NE4 NE5 และ NE6 ด้านตะวันตกเฉียงใต้จำนวน 6 แนว ได้แก่ SW1 SW2 SW3 SW4 SW5 SW6 ด้านตะวันตกเฉียงเหนือจำนวน 3 แนวได้แก่ NW1 NW2 และ NW3 ซึ่งในการประเมินความเหมาะสมของแนวเส้นทางนั้น ได้พิจารณาจากปัจจัยหลัก 3 ด้านประกอบด้วย ด้านวิศวกรรมและการจราจร ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน ด้านผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว ด้านตะวันออกเฉียงใต้ แนวเส้นทางเลือกที่มีความเหมาะสม คือแนวเส้นทางเลือก SE3 โดยจุดเริ่มต้นแนวเส้นทางอยู่บนทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม 319+000 ตั้งอยู่ในตำบลวังแดง อำเภอตรอน แนวเส้นทางเป็นถนนตัดใหม่ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านพื้นที่โล่งข้างเคียงชุมชนวัดไผ่ใหญ่ ตำบลหาดกรวด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ตัดผ่านทางหลวงชนบทตอ 2001 บรรจบทางหลวงหมายเลข 117 บริเวณกม 258+700 ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ รวมระยะทางประมาณ 7.14 กิโลเมตร ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ แนวเส้นทางเลือกที่มีความเหมาะสม คือแนวเส้นทางเลือก NE6 โดยมีจุดเริ่มต้นแนวเส้นทาง บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 117 บริเวณกม 258+700 ต่อเนื่องจากแนวเส้นทางตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ผ่านพื้นที่ข้างเคียงชุมชนบ่อพระ ผ่านบ้านหนองบัว ข้ามแม่น้ำน่าน ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 1045 บริเวณกม 13+700 ใกล้เคียงชุมชนปากฟาง ตัดคลองชลประทานที่ฝั่งตะวันออกของวัดดอยแก้ว ข้ามผ่านเชิงเขาหลังวัดดอยแก้ว สิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม 330+900 ห่างจากศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ไปทางทิศเหนือประมาณ 600 เมตร รวมระยะทางประมาณ 15.79 กิโลเมตร ด้านตะวันตกเฉียงใต้ แนวเส้นทางเลือกที่มีความเหมาะสม คือแนวเส้นทางเลือก SW5 โดยมีจุดเริ่มต้นแนวเส้นทางบนทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม 319+000 เชื่อมต่อกับแนวเส้นทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านพื้นที่โล่ง ด้านทิศตะวันตกของชุมชนวัดพิกุลทอง ผ่านทางหลวงหมายเลข 1204 ก่อนข้ามแม่น้ำน่าน ที่บริเวณซอยประปา บ้านวังแดงหมู่ที่ 3 ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 1166 ข้ามทางรถไฟ ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 117 บริเวณทิศใต้ของชุมชนวัดดอยสวรรค์ หรือเขาไก่เขี่ย ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 1046 ที่บริเวณทิศเหนือของชุมชนดงสระแก้ว แล้วมุ่งขึ้นทิศเหนือ ตัดกับคลองชลประทานที่บริเวณเทศบาลตำบลพระเสด็จ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ บรรจบทางหลวงหมายเลข 102 บริเวณกม 13+500 บริเวณตลิ่งต่ำ ตำบลชัยชุมพล อำเภอลับแล รวมระยะทางประมาณ 26.65 กิโลเมตร ด้านตะวันตกเฉียงเหนือ แนวเส้นทางเลือกที่มีความเหมาะสม คือแนวเส้นทางเลือก NW1 โดยจุดเริ่มต้นของแนวเส้นทาง บนทางหลวงหมายเลข 102 บริเวณกม 13+500 ต่อเนื่องจากแนวเส้นทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ผ่านบริเวณทิศใต้ของบ้านเอื้ออาทรลับแลอุตรดิตถ์ เบี่ยงไปทางทิศเหนือ ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 1041 ข้ามคลองจอมแจ้ง ผ่านพื้นที่ระหว่างสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุตรดิตถ์ ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 1041 ตอนบน จนถึงตำบลฝายหลวง ผ่านที่โล่งด้านทิศใต้ของชุมชนบ้านชายเขา ผ่านช่องว่างชุมชนบริเวณทิศใต้ของเทศบาลตำบลด่านนาขาม ผ่านทิศเหนือของชุมชนวัดน้ำริดเหนือ ก่อนมาบรรจบทางหลวงหมายเลข 11 บริเวณกม 330+900 ห่างจากศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ไปทางทิศเหนือประมาณ 600 เมตร เชื่อมต่อกับแนวเส้นทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ รวมระยะทางประมาณ 23.05 กิโลเมตร โดยแนวเส้นทางเลือกที่เหมาะสมทั้ง 4 แนวเส้นทางนี้ จะเชื่อมโยงต่อกันในลักษณะวงแหวนรอบเมืองอุตรดิตถ์ สามารถรองรับการจราจรได้ดี มีผลกระทบด้านการโยกย้าย เวนคืน และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่ำกว่าแนวเส้นทางเลือกอื่น อีกทั้งใช้งบลงทุนไม่สูงมาก มีความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุนมากที่สุด นอกจากนี้ กรมทางหลวงตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงจัดให้มีกิจกรรมการรับฟังความคิดเห็น ควบคู่กับการประชาสัมพันธ์โครงการผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีการรับทราบข้อมูลของโครงการอย่างถูกต้องและครบถ้วน พร้อมนำความคิดเห็นของประชาชนมาพิจารณา เพื่อประกอบการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการ และวิถีชีวิตของประชาชน และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติให้มากที่สุด กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้ โครงการก่อสร้างทางแนวใหม่ ทางสายเลี่ยงเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้เดินหน้าพัฒนาโครงการเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทาง และการขนส่งสินค้า พร้อมอำนวยความสะดวก เสริมสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง ให้แก่พี่น้องประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์และภาคเหนือตอนล่าง โดยยังคงคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศต่อไป ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ